แตนแตนตอนนี้เราก็ได้ชา เย็นแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ชาเย็น ใส่ไข่มุกเยอะๆจ้ะ นะ มีหลอดด้วยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำชาเย็นกินจ้ะ นะพอดีนมข้นเหลือเนาะนี่ก็จะเป็นนมข้นกับนมจืดเราก็เลยจะมาทำชาเย็นไว้กินจ้ะเพื่อนๆชาเย็นก็จะเป็นชาบ้านเราเนาะอันนี้ก็ นี่จ้ะ เป็นชาตรามือเนาะซื้อมาตั้งนานแล้วจะยังไม่แบบไม่หมดสักที ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราจะใช้การต้ม ชาของเราจ้ะ ตัวชา นะ เราก็จะเดี๋ยวเราก็จะมีใบมีค่อยกรองเอาจ้ะเพื่อนๆต้มก่อนเนาะต้มตัวชาก่อน เราใช้ประมาณ3ช้อนแล้วกัน ส่วนหม้อนี้เราจะมาต้มไข่มุกจากเพื่อนๆพอดีซื้อนี่จะไข่มุกซื้อมานาน มากเลยเนาะวันนี้เราก็จะต้มกินกับกาแฟเย็นของเราจ้ะ เนาะตอนนี้ชาจ้ะตอนนี้ชาเราก็ ประมาณนี้จะเดือดประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเนาะ เราไม่มีอะไรกรองเนาะเราก็จะกรองแบบธรรมดาจะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็มาดูกันแล้วกันเนาะตอนนี้ปิด รอให้กับ พักตัวชาของเราประมาณสัก5นาทีก่อนเนาะ นี่จะเอาไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ตัวกรองจะเพื่อนๆเราใช้ตัวนี้เนาะ ที่ก็ทำชากาแฟเหมือนกันจ้ะอันแบบนี้เพราะเราไม่มี อันนี้เราก็กรองได้แล้วรอบหนึ่งจ้ะเราจะมากรองอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วมาเทใส่หม้อคืนจ้ะ ก็เทใส่หม้อจ้ะ แค่นี้เราก็ได้ตัวชาที่ แบบไม่มีอะไรเปื้อปนแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ นึกอยากกินชาเย็นๆจ้ะอากาศข้างนอกค่อนข้าง บอกไม่ถูก แดดไม่มีแต่ว่าไม่ถึงกับหนาวไม่ถึงกับร้อนจ้ะ เราจะไม่เอาไปตั้งไฟอีกเนาะเพื่อนๆเราจะมาผสมเลยจ้ะขั้นแรกเราจะใส่ นมก่อนจ้ะอันนี้จะเป็นนมจืดเนาะ มันเหลือก็จะใส่ เอาประมาณนี้ก่อนนะคุณ เสร็จแล้วก็เราจะไม่ใส่น้ำตาลจ้ะอันนี้ก็จะเป็นไอ้ คอฟฟี่เมทเนาะ ประมาณ2 ช้อนกว่าแล้วกัน สูตรนี้คิดว่าจะไม่ใส่น้ำตาลจ้ะนะอันนี้ก็เป็นนมข้นจ้ะ ความหวาน ชิมรส จ้ะ ไปใส่น้ำตาลก็ได้นะ ใส่น้ำตาลแล้วเอาไปต้ม อีกประมาณสัก5เนาะให้น้ำตาลละลายประมาณ5 นาทีให้น้ำตาลละลายจ้ะของเราก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน อันนี้ไข่มุกของเราจะ หม้อใหญ่กว่านะ อันนี้เป็นไข่มุกประเทศจีนจ้ะเพื่อนๆซื้อมาตั้งนานหลายน่าจะเป็นปีน่าจะได้เนาะ นี่จ้ะ เลยแต่ดูมันแตกต่างไม่เหมือนไข่มุก ของไทยเราจะนะเราจะต้มไปเรื่อยๆเนาะใกล้สุกแล้วแหละเดี๋ยวจะใช้เวลาต้มอีกประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตักออกเนาะ ถ้าอยากรู้ก็เอามาชิม เม็ดหนึ่งก็ได้จะเอามาชิม นี่จ้ะก็ประมาณนี้ไม่เยอะจะ ไม่เยอะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ล้าง 2-3 น้ำแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ด้วยนี่จะน้ำผึ้งหรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อมก็ได้เนาะแต่เราก็จะแช่ด้วยน้ำผึ้งจ้ะไม่ให้เขา แข็ง โอเค มันจะเป็นน้ำผึ้งจ้ะ นี่จ้ะ แช่ด้วยเนี่ยเป็น น้ำเชื่อมหรือจะเป็นน้ำผึ้งหรือจะอะไรก็ได้จ้ะเพื่อนๆไม่ให้เขาจับตัว เป็นก้อนเนาะ นี่จ้ะแค่นี้เราก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นชาของเราจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยว อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะมาตักใส่แก้วเนาะตอนนี้กำลังร้อนอยู่จ้ะ คู่กับนี่จ้ะ มุก เราไม่คิดว่าเราจะมีน้ำแข็งเนาะแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็กินแบบนี้จ้ะเดี๋ยวรอให้เขาเย็นกว่านี้หน่อยเนาะ ใส่น้ำแข็งมาเลยจ้ะเพื่อนๆ ที่จริงบ้านเราต้องมีน้ำแข็งบดเนาะแต่อันนี้เอาแบบนี้เลยจ้ะ แค่เป็นพิธีเฉยๆ ดูจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะใช้ กระปุกเนาะใส่กระปุกไว้เดี๋ยวแช่ช่อง ตู้เย็นไว้จ้ะเดี๋ยวจะเอาไปทำงาน เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่มุกเลยจ้าใครชอบไข่มุกเยอะก็ใส่เยอะจ้ะใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้า เพิ่ม ชาของเราอีกจ้ะ แตนแตนแตนตอนนี้เราก็ได้ชา เย็นแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ชาเย็น ใส่ไข่มุกเยอะๆจ้ะ นะ มีหลอดด้วยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าชาเย็นของเรา ชาเย็นไข่มุกจ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ เย็นจริงๆจ้ะ อากาศเย็นยังไม่พอเนาะต้องมากินของเย็นๆอีกจ้ะนี่ก็จะเย็น ชาเย็นของเราจ้ะ